สวัสดีค่ะ พี่ควีนนี่ค่ะ ชื่อในเกมวิควีนก็คือ W I C K L O V R และตอนนี้พี่ควีนก็เล่นมินิเวิลด์มาได้ประมาณ หก ปีแล้วค่ะ โดยส่วนตัวพี่ควีนแล้วพี่ควีนชอบการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ โดยใช้จินตนาการซึ่ง Mini World เป็นเกมที่ตอบ เอ บี ซี ข้อใดคือดีมากๆเลย และใน Mini World ยังมีระบบหนึ่งที่เรียกว่านักพัฒนาโดยระบบนี้คือตัวหลักที่ทำให้สิ่งที่เราสร้างสรรค์ขึ้นมานั้นเปลี่ยนเป็นเงินจริงๆอ๋อนี่คือจุดเด่นของระบบนักพัฒนาแถมไม่ว่าใครก็ยังสามารถเป็นระบบนักพัฒนาดีได้อีกด้วยนะ ซึ่ง Mini World ยังมีอีกหลายอย่างที่พี่ควีนค่อนข้างชอบมากๆและพี่ควีนไม่เคยมองเกมนี้ว่าเป็นเพียงแค่เกมแต่ Mini World เป็นมากถึงงานประจำแค่เกมแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานต่างๆออกมาให้ถูกใจเพื่อนคนอื่นๆและยังสามารถขายสินค้าต่างๆที่เราสามารถกำหนดขึ้นมาเองเนี่ย นำลงมาขายในเกมที่เราสร้างขึ้นได้อีกด้วยอ๋อ แค่นี้ก็เป็นงานที่สามารถทำเงินได้จริงๆแล้วแค่จากแค่ได้จากการเล่นเกมเอง สำหรับเกมของพี่ควีนพี่ควีนอยากแนะนำเกมอย่าง Zombie Evil ซึ่งพี่ควีนได้สร้างออกมาในหลายรูปแบบและได้แบ่งเป็นซีซั่นไว้ สำหรับเกมในวันนี้พี่ควีนขอยกตัวอย่างอย่าง Zombie Evil ทรี เป็นรูปแบบเกมบู๊เพื่อกำจัดเหล่าซอมบี้ในแต่ละด่านและภายในด่านนั้นยังมีปืนต่างๆที่สามารถหยิบขึ้นมาได้และต้องใช้กำจัดเหล่าซอมบี้ที่มากขึ้นเรื่อยๆภายในด่านนะโอ้ แล้วก็อีกสักเกมพี่ควีนขอแนะนำอย่างเกม Funny Block จะเป็นเกมรูปแบบไขปริศนาต่างๆโดยใช้กล่องไม้แรงโน้มถ่วงเป็นการเล่นหลัก และภายในเกมผู้เล่นจะต้องมองหาปริศนาหรือนำกล่องแรงโน้มถ่วงนั้นมาต่อตัวและหรือวางทับเอ่อสวิตช์ต่างๆที่ถูกซ่อนเอาไว้อ๋อเกมแนวนี้ก็ค่อนข้างสนุกมากในการเอ่อเล่นเพราะจำเป็นต้องให้ผู้เล่น ไม่เบื่อเกินไปอะไรประมาณนั้นเออเพราะต้องใช้ความคิดใช้สายตาในการวิเคราะห์ตลอดเวลาเพื่อผ่านในแต่ละด่าน ในส่วนตัวของพี่ควีนแล้วในการสร้างเกมขึ้นมาเกมหนึ่งนั้นพี่ควีนจะต้องวางแผนสำหรับตัวเกมก่อนว่าต้องการเกมประเภทใดโอ้ ยกตัวอย่างเช่นพี่ควีนต้องการสร้างเกมแนวเออซอมบี้อ๋อสิ่งต่อไปที่พี่ควีนจะเตรียมก็คือตัวทีมในการคิดรูปแบบของตัวฉากก่อนว่าเราเอ่อต้องการให้ตัวฉากเอ่อออกมาในแนวทางใดอ๋อเช่นรูปแบบเอ่อรูปแบบเกมก็คือกำจัดซอมบี้ใช่ไหม แล้วคิดต่อว่าซอมบี้เกิดจากอะไรอ๋อสำหรับสิ่งที่พี่ควีนคิดก็คือซอมบี้เกิดจากไวรัสและไวรัสเกิดจากห้องทดลองในแลบโอ้ดังนั้นตัวทีมของพี่ควีนจะสร้างออกมาแนวนั้นก็คือจะเป็นรูปแบบของโรงงาน หรือห้องแลบขนาดใหญ่ที่มีทางซับซ้อนมากมาย ให้ผู้เล่นได้ผจญภัยเพื่อหาทางออกหรือกำจัดเหล่าซอมบี้ให้สิ้นซากและหาวัคซีนเพื่อกำจัดเหล่าซอมบี้ให้หมดไปอะไรประมาณนั้นอ๋อเท่านี้ก็ถึงเวลาสำหรับการลงมือสร้างได้เลย อย่างแรกการสร้างแบบในมินิเวิลด์นั้น มันไม่ใช่เป็นเพียงแค่การเล่นเกม แต่ให้มองว่าเป็นงานอ๋อหากเราสร้างเกมออกมาดีให้ผู้เล่นคนอื่นชอบ นั่นคือข้อดีที่จะทำให้เรามีชื่อเสียงที่มากขึ้น และยังสามารถสร้างรายได้ให้กับเราอีกด้วยอ๋ออย่างที่สองการสร้างแบบนั้นจะช่วยพัฒนาการในหัวของเราให้มีความคิดสร้างสรรค์ที่มากขึ้นอ๋อตามที่พี่ควีนเคยพูดไปก่อนหน้านี้ว่า ก่อนการสร้างเราจะต้องวางแผนสำหรับการสร้างก่อนว่าเราจะสร้างเกมออกมารูปแบบใดและทีมอะไรอ๋อตรงนี้เราจะต้องใช้ความคิดและความชอบส่วนตัวของเราว่าจะวางแผนโดยใช้จินตนาการเอ่อและก็ร่างโครงสร้างออกมาแบบไหนอ๋อถ้าทำแบบนี้บ่อยๆพี่ควีนมองว่ามันช่วยฝึกทักษะในการใช้ความคิดเอ่อให้พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ แต่ส่วนตัวพี่ควีนพี่ควีนชอบรูปแบบการผจญภัยหมกมกที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติไอ้พวกนี้อ๋อที่เป็นรูปแบบหาของทำฟาร์มไปออกผจญภัยในดินแดนต่างๆเพื่อค้นหาสมบัติหรือต่อสู้กับบอส monster อะไรประมาณนี้อ๋อพี่ควีนมองว่ามันมีอะไรให้คิดตลอดเวลาว่าสิ่งต่อไปที่ทำคืออะไรต้องจัดเก็บอุปกรณ์ต่างๆให้พร้อมทุกสถานการณ์แล้วก็ไปเลยกันเลยสำหรับคนที่อยากเป็นนักพัฒนาใน Mini World เพื่อสร้างรายได้พี่ควีนบอกได้คำเดียวว่าง่ายมากๆเออถ้าคุณไม่รู้เกี่ยวกับวิธีการสร้างรูปแบบเกม การเขียนระบบเกม เรามีคลาสเรียนพิเศษที่จะสตรีมมิ่งทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลาหนึ่งทุ่ม โดยโปรแกรมนี้เรียกได้ง่ายว่า Mini Camp โดยจะมีครูจะสอนรูปแบบการสร้างเอ่อเกมในแต่ละบทเรียน ซึ่งครูคนนั้นก็คือแป้งเควนั่นเองว้าว <laughs> รับรองว่าเจ้าคนสามารถสร้างเกมได้แน่นอน เพียงมาเรียนกับพี่ควีน และเมื่อพี่ควีนสอนเสร็จสิ้น พี่ควีนจะเปิดให้ส่งผลงานได้ด้วยเนาะอ๋อสำหรับคนที่ส่งผลงานก็เอาไปเลย ระบบนักพัฒนา และรางวัลเงินสดตามอันดับคะแนนที่ผู้เล่นได้รับเนาะสำหรับวันนี้พี่ควีนต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะแล้วเจอกันใหม่ในวันเสาร์และวันอาทิตย์สำหรับวันนี้ บ๊ายบายมอมอมอบ๊ายบายนะ Mini World เกม Sandbox ทรี ดี เล่นฟรีโหลดเลย